สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวต้นบอนสีก่อนที่จะขายนะคะ วันนี้มานำเสนอบอนสีที่มีชื่อว่าลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ บางคนก็เรียกสั้นๆว่าลูกไม้ป่านะคะ รอมปกดนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำ ตอนนี้จะอยู่ในกระถางสิบนิ้วนะคะ เป็นกระถางดำ กระถางสิบนิ้ว เอ๊ะสิบหรือสิบสองนะสิบมั้งคะสิบสิบ อ่า เป็นการปลูกจากหัวนะคะ สั่งหัวมาแล้วก็ยัดมันลงหมดนี่เลย ไม่มีการผ่าหัว ไม่มีการสับหัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือ ไม่ว่าหัวมันจะมาหัวเล็ก เราก็ยัดลงไป หัวใหญ่ หัวกลาง เราก็ยัดลงไปนะคะ ทีแรกมันก็จะหนาแน่นกว่านี้อยู่ แต่ว่าทยอยเอาไปแบ่งกระถางนะคะ แต่ว่าวันนี้เห็นมันออกทรงมาเป็นฟอร์มกอแล้วมันสวยดีนะคะ ก็เลยจะขายยก ยกกระถางนะคะ ตัวนี้ถ้าเราขายแยกก็จะอยู่ที่ต้นละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะคะ ตามไซส์ตามขนาดนะคะ ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้ ก้านใหญ่ๆ ลำต้นแข็งแรงแล้วก็สูงขนาดนี้นะคะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบก็ยังได้นะคะ วันนี้มาเสนอขายในกระถางหนึ่งกระถางมีทั้งหมด สิบกว่าต้นนะคะ ตะกี้นับรวมเบบีได้ประมาณสิบเจ็ดนะคะ ถ้านับพลาดก็อาจจะ บวกลบ สองหรือสามนะคะ นี่ดูกันนะ นี่ก้านเขาจะดำ ตัวเบบีเขาออกใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลายแบบ พื้นสีเขียวแล้วก็กัดตรงกลางเป็นโครงกระดูกสีชมพูเข้มนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มกัดสี กัดสีแล้วนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นใบใหญ่สุดนะคะ ใบแก่สุด สียังไม่เต็ม ถ้ากัดสีเต็มจะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้เสนอขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทได้ไปคุ้มมากนะคะ แยกได้เป็น สิบเจ็ด สิบแปด กระถางนะคะ ดีไม่ดีก็ตัดหัวได้อีกประมาณสัก สี่สิบ ชิ้นนะคะ คุ้มมากๆ จัดส่งแบบแพ็คตะกร้านะคะ ตัวนี้จะหนักอยู่นะ คิดค่าส่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ มันเป็นค่าตะกร้าไปแล้ว ห้าสิบบาทนะ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นค่าส่งตามน้ำหนักแบบนี้เลย ส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ อี เอ็ม เอส จะแพงนิดนึงนะคะลูกค้า ถ้ารับเองก็ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ไม่มีค่าส่งนะคะ ส่งฟรีในรัศมี สิบ กิโลเมตรจากอำเภอเมืองบึงกาฬนะคะ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็จะบวกค่าส่งอีกนิดหน่อยนะคะ ใบมันจะเหลืองนิดนึงนะตรงนี้เพราะว่ามันแก่นี่กำลังจะเริ่มเหลือง เหมือนเขาจะเริ่มทิ้งใบนะคะ ตอนนี้ก็จะมีใบหลายอายุมาก ตั้งแต่ใบเบบีจิ๋วๆ แล้วก็ใบที่แบบเป็นเด็กน้อยขึ้นมาหน่อย เริ่มมีจุดกัดสี ใบวัยรุ่นนะคะ ใบวัยหนุ่มสาวนะคะ อันนี้ อันนี้ยังไม่เต็มที่นะ ถ้าเต็มที่จะเป็นสีขาวนะคะ